สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ HOME VLOG เดือนเมษาค่ะ ซึ่งเปิดขึ้นมาเพราะว่าคิดว่าช่วงแบบวันหยุดอะไรเงี้ยเราจะทำ vlog อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มี plan ไปไหนในช่วงสงกรานต์ของเมษาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเปิด home vlog กันดีกว่าหายไปพักหนึ่งแล้วอยู่กันยาวๆ อันนี้ก็ทักทายกันก่อน มีกิจกรรมในช่วงที่คิดว่าจะพักผ่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นก็คือจะจัดบ้านแบบจัดจริงๆ ตอนนี้คือบ้านรกมากเดี๋ยวจะให้ดู1กลุ่มก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่วันหยุดแต่ว่าไปสระผมมาแล้วสภาพดูดีหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้ก็เลยเปิดขออภัยที่ความเรียวนี้ก็คือจะเรียวจริง ถ้าแพนไปฝั่งเนี้ยก็อาจจะแบบเป็นชุดชั้นนงชั้นในยังกองอยู่เลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ใช้อันนี้ตั้ง คือบ้านตอนนี้ค่อนข้างรกแล้วก็อัปเดตใครที่ เพิ่งดู home vlog ตรงนี้เปลี่ยนม่านใหม่นะคะ เป็นมูลี่แบบนี้จากสีขาวๆอันเดิมของแก้วอาจจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะมีเสียงแบบพอแอร์มันพัดอะเดี๋ยวจะให้ฟังนะ เห็นนะ เนี่ยเวลาลมพัดมันจะมีเสียงนี้ก็เลยรำคาญนะคะเลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ เสียงหายไปแล้วถือว่าโอเค ถือว่าเลิศอันนี้ได้มาจาก Lazada มั้งราคาไม่แพงมาก แต่ว่าตอนเปลี่ยนเนี่ยฮอต เจาะใหม่นะคะ ก็จะยากอยู่ แพลนก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแก้วค่อนข้างจะ ทำแต่ช่องหลักช่อง KaewVlog เนี่ยก็รู้สึกว่าจะลงไป2 vlog เองนะคะ ก็คือตอนที่ได้ไป มันไม่เชิงไปเที่ยวหรืออะไรขนาดนั้นอะมันไปแบบแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้เรียกพักผ่อน นะคะ ก็3เดือนที่ผ่านมาเข้าเดือนที่4เมษาเนี่ย พักผ่อนน้อยมากยอมรับเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเลข3สิวเสวอะไรเงี้ยมาหายหาย แล้วก็ผิวแห้งขึ้นเยอะมากผิวตัวโอ้อันนี้คือเปิดคลิปมาบ่นนะคะ เอาแค่นี้ก่อนแต่ว่าเราจะอยู่ใน vlog กันยาวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวแก้วจะมีไปถ่ายคลิปถ่ายงานคือสัปดาห์นี้มี2งาน3งานที่ต้องเคลียร์แล้วก็แก้วก็จะพักแบบขอพักหน่อยนอกนั้นก็จะยกยอดไปไว้แบบท้ายๆเดือนดีกว่า เพราะแทบไม่ได้พักเลยนะคะ อันนี้คือความจริงที่พบเจอได้ ทุกวัน กินแล้วกินต้นไม้ละหนึ่ง รกจริงนะ อันนี้ก็คือเรียวๆไปเลย ไม่มีมาหมกเม็ด ความแบบ <laughs> อันนี้ไม่ได้ทิ้ง อันนี้มันเป็นความจริงของเรา กลัวผู้ชายกลัวผู้ชายค่ะ นี้ใช้ดีมากของควินย่านะคะ มาอยู่ในห้องนี้ก็คือล้างหน้าทุกวันจะหมดแหละ ดีมากของ Mr. DIY นะคะ แต่ว่าหายไปไหนอันนึงไม่รู้เพิ่งซื้อมาเอง เกิดคำถามที่อยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันว่า มีใครที่ บ้านรกบ้างไหม คือแบบ เอาไม่ต้องเป็นแบบสายอาชีพเดียวกันก็ได้แบบเพื่อนๆที่ดูอย่างเงี้ย บ้านรกบ้างไหม คือแก้วเห็นแบบ หลายๆคนหรือ อาจจะอยู่ที่ตัวบุคคลก็ได้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันก็คือ บ้านเขาแบบดูเป็นระเบียบดีจังแต่คือเราอ่ะ ก็เก็บนะแต่แบบมันรกรกของเยอะขึ้นของเยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่าการซื้อไม่หยุดก็คือซื้อแบบ ไม่บรรยะบรรยังอันนี้ถูกต้องแหละ แต่หมายถึงว่าแบบบ้านเป็นระเบียบกันบ้างไหมอันนี้คืออยากรู้มากเลย เพราะแก้วเป็นแบบสาวที่ บ้านรกมาก เวลาเราแบบอาบน้ำเสร็จ ทาครีมเสร็จ ต้องมาตากหน้าอย่างนี้ มันแปลกไหมไม่แปลกก็เชื่อว่ามีคนเป็น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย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  ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลย เพราะว่า อยากพักผ่อนเดี๋ยวถ้าช่วงสงกรานต์น่าจะเล่นน้อยลงกว่านี้
บนพื้นฐานความเป็นจริงเลย
แล้วสรุปว่าคืออะไรกันแน่ล่ะ คืออะไรถึงไม่ยอมบอก ฉันบอกแล้วไงว่าไม่อยากให้มีความลับระหว่างเรา
งามหยดย้อยเลย เฮ้ยอย่ามองกล้องสิครับผู้ใหญ่บ้านไปถ่ายจากตรงนั้น
เป็นโปรด สวยมาก คุณเอมมี่ คุณเอมมี่
ข้าวหน้าหมู
ครับแอมโกร เซรั่มแอมโก แล้วก็เหล่าไฟเบอร์น้องฟ้านะคะนมผึ้ง
ดี
โทษนะอันนี้ท่าอะไรอ่ะ
หมอฟันอยากกลับไปโซลสินะ
ปก
พูดไปงั้นๆก็ได้ แต่ไม่ชวนกลับไปด้วยกันเลย
ตัง สาวจกพุงหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดมาด้วย ชานม แผนที่เราจะต่อจาก home vlog ครั้งที่แล้วนั่นก็คือการเก็บบ้านค่ะสำหรับสงกรานต์นะคะ เราก็จะเก็บบ้านกันใช่ไหมพี่ฮอ แต่ว่าผ่านไปวันครึ่ง เราทำอะไรหรือยัง
ยังเราก็ยังนั่งอยู่หน้าทีวี
เมื่อวานก็นั่ง เมื่อวาน แกะพัสดุไป เราจะเปิดเธอของช่วงนี้กันหน่อยนะคะ อันแรกก็คือ ของนีเวียเป็นสิ่งที่คิวเพรสนะคะ เป็นตัวเซรั่มขายดีอันดับหนึ่ง อันนี้คือรีวิวเราก็ใช้หมดไปแบบ3 ขวดจุกๆแล้ว เซรั่มเจมจิ อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะจากไบโอเติมก็จะเป็นในลายของไลฟ์แพลงตอนทั้งนั้นเลย นะคะ มีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เห่อใน story เท่าไหร่เลย เพราะว่ายุ่งมากเลย ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นวันว่างได้ เพราะหลายๆคนหยุดกันใช่ไหม เราก็เลยต้องหยุดตัวเองไปปริยายเนาะ ก็จะมีแค่พวกตัดคลิปอะไรที่มันทำประจำอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตอนช่วงกลางคืนนะคะ ส่วนแผนวันนี้เนี่ย วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่ามีนัดเลเซอร์ไว้ แต่ถ้าที่นี่ทำดีก็จะเมามอยต่อเนาะ คือแก้วเสียเอง แล้วก็รู้สึกว่าครั้งที่แล้วที่ทำอ่ะ ขนก็น้อยลงแหละ แต่ว่าบริการอ่ะก็เลยไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนที่แล้วเดี๋ยวลองดูกันยังไงค่อยมาเมามอยกันอีกทีเนาะ อะไรที่แบบเราทำแล้วไม่โอเคอะไรเงี้ย เราก็อาจจะไม่ คือจะไม่พูดถึงเลย อะไรที่ใช้แล้วไม่โอเคอะไรเงี้ย เพื่อเลี่ยงต่อการเป็นประเด็นต่างๆนะคะ เราก็จะไม่ค่อยพูดถึง ส่วนใหญ่ที่เอามาพูดถึงรีวิวหรือว่าทำคลิปเนี่ย ก็จะเป็นของที่เราใช้แล้วดี มันก็เลยจะเป็นแบบไม่มีการพูดถึงของไม่ดี เพราะว่าของที่ไม่ดีเราก็จะไม่พูดถึงเลี่ยงแบบเขาเรียกว่าอะไร save ตัวแก้วเองนิดนึง เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้มี money มีเงินเยอะที่จะไปแบบ ต่อสู้อะไรต่างๆนานานะคะ เราเป็นคน soft ๆใสๆบอกเลย <sighs> ก็คือเงินน้อยแหละทุกคนประมาณนั้น สร้อยอันนี้299 สีแดงไหม อันนี้มันใหญ่ไปปะ ไม่ใหญ่หรอกมั้ง
5 รายการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับใบเสร็จอยู่ใน
ขอบคุณค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะเห่อ เครื่องประดับให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง ไม่ได้คิดจะซื้อเยอะขนาดนั้น เมื่อคืนเนี้ยก็เป็นอะไรไม่รู้ ค่อนข้างโรคจิตก็คือสั่งของไปเยอะมากจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จาก Lazada พูดได้เลยเนาะ แล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่สั่งไปในนั้นก็คือเครื่องประดับ ฉันน่าจะแบบโรคจิตแหละ วันนี้ก็ยังซื้ออีกนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะจะเป็นเหมือนเงินแท้อะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้แก้วไม่ชัวร์เลย แต่เดี๋ยวจะเห่อให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง เพราะว่าหมดไป 2,400 แต่ว่าลด 20% นะคะ อันนี้เมาท์มอยเผื่อใครที่กำลังแบบต้องการเครื่องประดับแล้วก็ไปดูที่ H&M ได้ ซึ่ง จะให้ดูแบบของที่อยากได้ก่อนก็คือจะเป็น แหวนเงินนะคะ ซึ่งสุ่มไซส์ S กับ XS มา เดี๋ยวจะลองกันเลย เดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปก่อน แล้วก็อันนี้อยากได้อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นสร้อยนะคะ 399 ก็จะเป็นสร้อยอีกอันนึงนะคะ สร้อยเงิน อันนี้ก็ 299 นะคะ แต่ว่าลดราคามีอันนึงที่พีคมาก จับมา 399 อันนี้มั้ง แต่ว่าวันนี้เหมือนเขาลดอ่ะ อันนี้ 399 แต่เขาลดคือแก้วอ่ะหยิบพยายามให้หยิบให้ถึง 2,000 พอไปหยิบอันนี้มา แล้วเขาลดเหลือ 80 บาท ถูกมาก อันนี้ก็คือได้มาเส้นละ 80 บาท ก็มีสร้อยอันนี้ อันนี้จะเป็นสีทองนิดนึงนะคะ แต่ว่าจี้เขาน่ารักดีเป็นแบบสีเขียวๆ ประมาณนี้ ตอนท้าย เพราะว่าอยากให้ครบนะคะ อันนี้จะแพงหน่อยอ่ะ อันนี้ 399 เพราะน่าจะ ใหญ่มั้ง หรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้จะเป็น สีทองอันสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นวงใหญ่ อันนี้ก็คืออยากเอามาแบบลองใส่นิ้วโป้บ้าง ไม่เคยใส่แหวนแบบนิ้วโป้เลย ปกติก็คือจะใส่นิ้วชี้เป็นหลักนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้ว นี้เรียกว่าอะไร นิ้วนาง อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะ ที่ได้มาจาก H&M ก็เผื่อใครที่สนใจอยู่แล้วก็แบบ อันนี้ลองใส่แล้วนะคะ อันนี้น่ารักมาก แต่น่าจะได้นิ้วอื่น นิ้วแบบอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้ได้ แก้วน่าจะใส่แบบพวกไซส์ M มากกว่า เส้นนี้ เส้นนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบโชเกอร์หน่อยก็คือจะติดคออันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่ง ยาวไม่ใส่แล้วกัน เดี๋ยวไว้ค่อยใส่ทีเดียว ก่อนอื่นเดี๋ยวจะรวบรวมหมวกต่างๆก่อนเพราะว่าช่วงเนี้ยชอบซื้อหมวกมากๆแล้วทุกคนเป็นไหมว่า พอเราเห็นบ้านเราแล้วอะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีแล้วก็เอาของอะไปเก็บตรงไหนดีเพราะว่ามันเยอะมาก อาจจะไปข้างบนกันก่อนดีกว่าเราจะขอวางฝากวางไว้ ตามพวกตรงนี้ก่อน ฝั่งที่จะเก็บเนาะก็คือจะเป็นฝั่งนู้นเห็นป่ะว่ามันรกมากก็เดี๋ยวจะเก็บตรงเนี้ยให้สะอาดนิดนึงแล้วค่อย ขยับไปเพราะว่ามุมกระโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเอาจริงแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนั่งพื้น แต่งหน้าทุกคน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะอยากจะใช้บ้าง อ๋อ นี่
อืม
เก่งลูกหลัก
ไม่ติด
จับอะไร
นี่ไงแบบว่าต้องกลับไปกลับมาอย่างนี้ไงขนมันถึงจะเก็บขนได้ดูนี่ดิ มันจะมันกองอยู่ข้างในนี่ นี่ใช่ปะ เข้าใจระบบแล้วโอเค
ถ้าทำเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ทุกคนคิดว่าขนจะมีวันหมดไปไหม
ตัง ดูทำ
อย่างป่วน สิ่งนี้นะคะเคยหอมมาก ตอนนี้ก็คือ หมดแล้ว แล้วก็ขนติดเต็มเลย อันนี้ของลื่นลม จริงๆบ้านเราไม่มีอะไรเลยนะคะ นอกจากขนแมว เพราะอะไร สะอึก เพราะเธอไง เพราะเธอไง อ๋อ อย่าลงเลย อันนี้ก็ใช้หมดแล้ว ก็จะเก็บ คือบางทีใช้หมดก็ไม่ได้เก็บทิ้ง อันนี้ก็เป็นกันแดดที่ใช้ดีซื้อซ้ำไม่รู้จะกี่หลอดต่อกี่หลอดแล้วนะคะ ของเคที่ดอนี่ก็จะมีหลอดหนึ่งหมดแล้วเดี๋ยวทิ้ง แล้วก็พอเก็บไปเก็บมาเจออีกหลอดหนึ่ง สองอันนี้ที่เห่อไปวันนี้ อันนี้ก็คือเป็นขวดที่ใช้หมดแล้วแบบเกลี้ยงเลย แต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้เก็บสักที อันนี้ก็คือจะเก็บ
ไอ้นี่ไงกินอะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเก็บไปทั้งหมด แล้วก็ไปหยิบกระจกอันนี้ มา ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้สลับกันนิดหน่อยเพื่อจะให้มีกระจกเข้ามาอีก แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดำเนินการคัดแยกของที่กองๆตรงเนี้ย เราไว้ห้องนู้นก็เดี๋ยวจะเอามาจัดอะไรอย่างนี้นะคะ เย้
คือสิบ่ไหวดอก หนักหลาย
เสื้อหลังจากที่ ตัดเล็บ แมว เป็นไง เป็นไง แพง
อืม
ใช้เลย ตัววุ่นวาย อ๋อสนใจมาเฝ้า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  อันนี้นะคะเราก็จะแยกแบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของที่หยิบใช้บ่อยๆเช่นครีมทาผิวกันแดด ครีมแล้วก็เหล่าแก๊งเซรั่มนะคะเดี๋ยว เสร็จแล้วจะให้ดูเนาะเพราะว่าน่าจะอีกยาวตอนนี้นะคะก็ไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะอันนี้ก็คือของที่แบบว่ารวบรวมมาไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็นหมวดแบบเซรั่มต่างๆนะคะที่ เป็นขวดๆแบบ ต่างๆหลายแบรนด์มาก อันนี้ก็จะเป็นใช้แบบเกือบหมดแล้วนี่ เยอะมากเลย เป็นแบบพวกที่ใช้ชั้นที่2ก็จะเป็นแบบครีมหน่อยนะคะ ชีต่างๆอิปซ่า ออริจินนะคะคิวแล้วก็ลาเนตัวใหม่ ด้านใน จะเป็นประมาณนี้ก็อันล่างเนี่ยก็รวมกันแดดมาไว้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบแก๊งลาโรสแล้วก็การนิเย่ซันเกรสอะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำหอมที่แบบใช้นะคะก็มีอยู่ประมาณนี้ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้งล่าสุดก็คือขวดนี้ก็ใกล้จะ ลาจอแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลชั่นอันนี้ก็เป็น sleeping mask ต่างๆอันนี้ก็รวมๆแล้วก็ รีมูเวอร์แล้วก็โทนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็จะเอามาตั้งในห้อง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็คือในห้องอะแก้วจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าที่นี่อะเอาจริงๆมีโต๊ะเครื่องแป้งก็ไม่ค่อยได้แต่งก็เลยแบบทาสกินแคร์มากกว่า ก็ตอนนี้ก็คือโล่งแล้ว แต่ว่าอีกหน่อยก็คงเดี๋ยวก็รกเหมือนเดิม แต่อัปเดตให้ดูว่าสะอาดเรียบร้อยเหนื่อยมาก